คือเล่น killer ไม่ถึง10ครั้งอะ จริง เคยกดเข้าไปตอนที่เกมมันยังไม่ได้เปลี่ยนเป็น rank แบบเนี้ยยังเป็นแบบว่าเราจะต้องแบบไต่ rank หนึ่งสองสามสี่เอ้ยสี่สามสองหนึ่งสิ
เป็นสีเปล่า
คือ เออใช่ที่เป็นสีอะ แล้วแบบ เซอร์ก็คือกดให้กำลังใจแบบพิมพ์พิมพ์พิมพ์ให้กำลังใจอะว่าแบบ สู้ๆนะคะเล่นบ่อยๆเดี๋ยวก็เก่ง <laughs> คือฉันเข้าไปทำ quest เฉยๆไง
อันนี้ก็ได้เขาอาจจะแบบว่าเออมาเยอะด้วยไงเออไม่ใช่ที่เราตอนนั้นมาเยอะมาเยอะ
เออใช่ป่ะมาเยอะ
มาเยอะมาเยอะ
กด กดเดอะไบแต่แรกไม่มีจ้ะไม่มีตัวจ้ะมีตัวก็มีเนเมซิสใช่ไหมแล้วก็ มีตัวอ้วก เออแล้วก็ตัวแบบที่ให้ฟรีมาทั่วไปมีแค่นี้ หิวเหมือนกันกินด้วยได้ไหม
เอาเพื่อนคนไทย
<laughs> คืออยากจะ
โคตรปั่นเลย
อุ้ย แล้วมันเป็นดอกจันวะ ปวดโตเลยก็ <laughs> MC มีวันนั้นนะ ไว้ติดตามกันได้
ตบมือเลยว่ะ
<laughs> อย่างชอบ ทำดีมากครับน้องสาว
ไม่เอาตานี้ตายคนแรกแน่เลยไม่เอาอะไรแล้ว
ไม่เอาทรงเลยอะไม่เอาทรงเลยอะ
เออเพิ่งรู้แล้วว่าไอ้นี่มันเรียกว่าสไบนางอะชื่อสากลอะเรียกอย่างอื่นมาโดยตลอดเลย
สรุปมันคือสบายนางใช่ไหม
ใช่มันคือสไบ
เห็นไหมเพราะว่าเป็นส่วนที่ฉันชอบกินมากมันจะ feel แบบกรุบกรุบอะ เหมือน เหมือนแมงกะพรุน
อาแต่ FC Banana
<laughs> อะไรนะ FC Banana
FC Banana FC คนปั่นไฟตึงๆ
คนหวั่นไหวตึงๆจริง ปั่นตึงกว่านี้ไม่มีอีกแล้วอะ
ลีเจียนกับป่าครับ
บอกเลยแบบ
ลีเจียนกับป่า
กด กดซ้ายค้างไม่ปล่อยอะ
ปั่นได้เลยครับยาวๆครับสเกาให้ครับสเกาให้ครับเห็นออร่าชมพูนะเอาหายไปแล้ว
ดับเบิลดับเบิล
หายไปตัวหนึ่งแล้วครับ
มันจะเสร็จอยู่แล้ว อ๋อ
เรียบร้อยเวสเกอร์ bug โอเคเราเหลือ killer ตัวเดียวแล้วนะเราเหลือ killer ตัวเดียวเวสเกอร์ bug ไปแล้ว มันอุ้มแล้วแขวนไม่ได้เราเจอแค่ Legion ตัวเดียวเวสเกอร์ปล่อยได้เลยไม่ต้องไปสนใจเวสเกอร์
โอเค
เขา bug แล้วมันแก้ bug fix ยังไงวะเวสเกอร์ก็ยัง bug อยู่ดีเนี่ยเขาอุ้มโอ้โหดีนะคนที่โดนเป็น bot อะ
<laughs>
ถ้าเป็นคนโดนนะโคตรเซ็งอะ ดี bot แม่งโดน
เออ ดีนะเป็นบอทแล้วไหนบอกว่าแก้บั๊กแล้วไง
นั่นน่ะสิมันจะอ้าว
เอ้า
นั่นน่ะสิว่าแล้วมันอัปเดตอะไรอะถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่แก้เวสเกอร์อย่างเงี้ยโอ้โห
ใช่ปะ เราแบบอัปเดตนานมากฉันติดอยู่ที่85%แบบครึ่งชั่วโมงอะบ้าไปแล้ว
อะไรนะติดเหรอติดความสมบูรณ์หมู่เมฆไม้ต้นไม้ต้นน้ำลำธาร
<laughs> โอ
Banana
้
<laughs> แล้วมันเลี้ยวเลย มันไม่อยู่ที่ความสมบูรณ์โอ๊ย
ชิกเลยชิกเลย
เขากลับไปเครื่องครับ
โอ้เขากลับมา ครับ
ลีเจียนเหนื่อยเลยวะ มันเขาแบบว่าไม่ได้กดมาด้วยกันด้วยต่างคนต่างกดมา
โอ้ย
ลีเจียนเหนื่อยเซ็งอะ
ลีเจียนบอกว่าเซ็งว่ะ หรือว่าลีเจียนยังไม่เห็นหรือเปล่า
เห็นแล้ว ยังไงก็เห็นแล้วตัวแดงเถือกขนาดนั้นห้อยไปห้อยมา
อ๋อ
ดิ้นก็ไม่ได้ปล่อยก็ไม่ได้
ก็จริงก็จริงก็จริง
ยามนี้เราจะมาร้องเพลง เข้าไปนะเขาเดิน <chuckles> รู้เลยเวสเกอร์เดินไปทางไหน เดินตี
เดินตีอย่างเดียวละ
ใช่ตัวเดินตีธรรมดา
แก้บั๊กแบบใด แก้บั๊กแก้มักอะไรนะบั๊กใหม่แบบเดิมแก้มักว่ะ
แกมัก แกมักแกมัก มักอะ
มัก มักที่เป็นแก้ว
มัทฉะ
<laughs> มักนั่นแหละ
มักใหญ่ไฟสูง
เอ้าเขาก็มาสิคะ เอ้า โห
เวสเกอร์หมุนไปหมุนมาแล้วอะไรวะนั่นน่ะ
<laughs> มันก็บอกช่วยด้วย
มาวิ่งมาแวะมาวิ่งมาแวะ
อยู่ก่อนก็ได้ พี่หนูก็เจ็บเหมือนกันค่ะ
โอ้โหมันจิ้มเสร็จมันวิ่งทะลุตัวเลยเว้ย
ฉันไม่เห็นนะ ฉันก็เอ้ยมันมาทางไหนเนาะ ขอโทษครับ
แน่ ปั่นจริงปั่นจัง
ปั่นจริงครับ ปั่น
ไม่เลี้ยวด้วย
เออไม่เร็วก็สวยดี
เวสเกอร์ไม่ตีนะใครปั่นเครื่องแดงนะเดินไปเดินมาไม่ตี
จริงเหรอ
ตีแล้วล่ะ <laughs> ตีแล้วล่ะตีแล้วล่ะตีแล้วล่ะ
ไม่เอา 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 ไม่เสี่ยง
ลีเจียนมาคุณ เขาเอาต่อนะลีเจียนเอานะ
ไม่เอานะลีเจียนนะลีเจียนไม่เล่นน่ะ ปั่นนะงั้นนะเราปั่นนะ เราปั่นนะนายเฮ้ย เอ้ยลีเจียนลีเจียนลีเจียน ลีเจียนลีเจียน
ใครไม่เล่นไม่รู้แต่ลีเจียนเล่น
ลีเจียนเล่น <laughs> เล่นจริงด้วยเล่นจริงจังด้วย
ชินจังช่องไหน้
โอ
ช่องไหนใช้ชินจัง เราจะฮิวกันไปทำไมวะเพื่อนแล้วเราก็จะ
นั่นน่ะสิ
แผลลึกอีก
เปิดกล่องเล่นๆแล้วกัน
อ๋อเปิดเล่นๆนะอย่าเปิดเอากล่องขึ้นมานะถ้าเกิดเปิดเล่นๆน่ะ อย่าเอาของออกมานะ อย่าเปิดฝามันขึ้นมา
เปิดกล่อง หาอะไรเล่นโอเค
เข้าเลยว่ะ
ฉันนึกว่าเธอมาคนเดียวฉันนึกว่าเธอมาคนเดียวตกใจ โอ้ย เปิดกล่องอยู่
ไม่ห่วงยังไงก็รอด
เจงไงก็รอด
แต่แต้มน้อยมาก
อืม <laughs> ตลกว่ะ เอา เอา คืออะไรอะเวสเกอร์ต้นหาคนให้อย่างเงี้ยเหรอ
คงงั้นมั้ง เผื่อมีคนแบบว่าเล่นลิ้น
เนนิน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว จริงๆมันยังตีได้อยู่ใช่ไหมเวสเกอร์ตอนอุ้มอ่ะหรือ
ใช่เดินตีได้
ยังไงก็ตีได้ เอ้ย quest ประจำวันเสร็จ ไม่เคยเล่น quest ประจำวันเลยอะ
มันจะ ใช่